รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาติดตามข่าวสารในสวัสดีสถานีข่าวทางช่องสวัสดีไลน์ไทย เอช ดี ทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ไอ พี เอ็ม และทางเคเบิลทีวี ซี แซด ทั่วประเทศนะครับ วันนี้อยู่กับผมนพวัฒน์อภิพัฒน์เดชากุลครับ วันนี้มีหลากหลายข่าวสารให้น่าติดตามครับ จะเป็นอย่างไรไปติดตามข่าวแรกกันเลยครับ สสวจัดงาน SME One Fest สองพันยี่สิบสาม งานแสดงสินค้าของดีของเด่นทั่วไทย ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานรากทั่วประเทศ มีผู้ประกอบการเข้าร่วมโครงการกว่า สามพันสามร้อย ราย จากทุกภูมิภาค โดยจัดทุกภาคทั่วไทย ตั้งเป้าสร้างรายได้ให้ไมโคร เอส เอ็ม อี ไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านบาท สำหรับการจัดงานแสดงสินค้า SME One Fest สองพันยี่สิบสาม จะจัดขึ้นทั้งหมด สิบ ครั้งใน สิบ จังหวัดทั่วประเทศ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้แก่จังหวัดเลย ขอนแก่นและบุรีรัมย์ ภาคตะวันออกได้แก่จังหวัดระยอง ภาคกลางได้แก่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและนครปฐม ภาคใต้ได้แก่จังหวัดภูเก็ตและสงขลา ภาคเหนือได้แก่จังหวัดพิษณุโลกและเชียงใหม่ ซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กรกฎาคมนี้จะจัดเป็นครั้งแรกที่จังหวัดเลย ณ บริเวณถนนชายโขงอำเภอเชียงคาน
ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ครับวันนี้เป็นงานเรื่องของการที่จะขยับเรื่องของเศรษฐกิจฐานรากนะครับแล้วก็โดยเศรษฐกิจฐานรากเองเรามีผู้ประกอบการอยู่ประมาณสักร้อยละแปดสิบห้าของ เอส เอ็ม อี ทั้งหมดนะครับวันนี้ก็เป็นนโยบายหลักจากท่านประธานกรรมการบริหารท่านดรกอบศักดิ์แล้วก็คณะกรรมการด้วยว่าเราจะทำการขับเคลื่อนผู้ประกอบการนี้ให้เติบโตอย่างยั่งยืนได้อย่างไรนะครับนั้นพื้นที่ในการจัดงานก็จะกระจายอยู่ทั้งสิบส่วนของในแต่ละจังหวัดนะครับเราตั้งใจที่จะมีผู้ประกอบการเนี่ยมามีส่วนร่วมในการเริ่มตลาดนี้สักประมาณ สามพันสามร้อย รายเป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็สินค้าและบริการต่างๆที่ถูกนำเสนอในแต่ละจังหวัดตามห้วงเวลาต่างๆก็จะถูกพัฒนาแล้วก็นำขึ้นสู่ระบบการขายออนไลน์ที่เราเรียกว่าตลาดน้องมะเฟืองนะครับหรือ Star Market นะครับก็ตั้งใจไว้ว่าน่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่จะยกระดับของเศรษฐกิจฐานรากนะครับในส่วนนี้เองเดี๋ยวท่านประธานท่านกอบศักดิ์เองน่าจะให้ข้อมูลกับทางสื่อมวลชนได้เพิ่มเติมครับว่าเศรษฐกิจฐานรากนั้นสำคัญอย่างไรแล้วก็วันนี้กลไกในการขับเคลื่อนตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะครับซึ่งอยากจะทำให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ภายในเวลาช่วงเวลานี้ด้วยครับ
คือจริงๆนะครับ ถ้าเกิด กลับไปดูจะพบว่าพี่น้องประชาชนนะครับ หลายสิบล้านคนยังอยู่ในชนบท แล้วก็อยู่ในชุมชนต่างๆทั่วไทย แต่ปัญหาของพี่น้องในชุมชนเหล่านั้นก็คือการค้าขายต่างๆเนี่ยไม่ง่าย แล้วก็รายได้ต่างๆก็อาจจะไม่ดีอย่างที่เราคิดไว้ ผลิตสินค้าอาจจะสินค้าดีแต่ไม่มีตลาดที่เหมาะสม โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่ทางสสวนะครับร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆรวมถึงสมาพันธ์เห็นความถึงความสำคัญเรื่องนี้เราต้องตอบโจทย์ที่เป็นโจทย์สำคัญของพี่น้องก็คือเรื่องไม่มีตลาดที่เหมาะสม SME One Fest ก็คือจะเอาสินค้าชุมชนเด็ดๆทั่วไทย สามพันสามร้อย กว่ารายการ ไปสู่ตลาดต่างๆใน สิบ จังหวัดเพื่อให้ได้เจอกับผู้ คนซื้อแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทำให้รู้จักติดตลาดแล้วพอหลังจากนั้นเราก็ตั้งใจนะครับว่านอกจากขายในพื้นที่ ในตลาด SME One Fest ของเราแล้วเนี่ยเราก็จะทำตลาดออนไลน์ขึ้นมาให้เป็นตลาดที่ทุกคนรู้จักว่าเป็นตลาดของสินค้าเด็ดทั่วไทยสินค้า ในตลาดน้องมะเฟือง อันนี้ก็จะเป็นอีกอันหนึ่งที่เราจะช่วยดำเนินการเพราะว่าพอสุดท้ายอะครับผลิตได้แต่ขายไม่ได้มันหนักใจ มันต้องผลิตแล้วแล้วมีตลาดที่เหมาะสมเราพบหลายที่เลยนะครับด้วยกลไกการตลาดที่เหมาะสมเนี่ยจากที่เคยได้ สองหมื่น ก็อาจจะได้หลายแสนจากหลักแสนก็เป็นหลายล้านจากหลักล้านก็กลายเป็นสิบล้านได้ เพียงแต่ว่าชาวบ้านให้ทำเองเขาทำยากแล้วเขาก็ไม่มีคนมาช่วยสนับสนุนเขาทางสสวร่วมกับสมาพันธ์แล้วก็ภาคีเครือข่ายก็จะพยายามจัดเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยมีช่องทางการตลาดที่เหมาะสมแล้วก็สามารถที่จะขยายสินค้าตัวเองไปสู่ผู้บริโภคได้อย่างกว้างขวางทั่วไทยครับ
ครับก็งานนี้ก็เราก็เน้นตอนผู้ประกอบการที่เป็นวิสาหกิจชุมชนนะครับแล้ว เอส เอ็ม อี ในพื้นที่นะครับจะเห็นได้ว่าเรากระจายอยู่ทั่วทั้ง ทุกภูมิภาคของประเทศ สิบ จังหวัด แล้วก็งานที่จะจัดขึ้นเนี่ยสังเกตได้ว่าจะอยู่ที่เป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ ซึ่งตรงนั้นแหละครับจะตรงโจทย์กับพื้นที่ เพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยของผู้ประกอบการในพื้นที่ และพื้นที่ที่เราไปลงในแต่ละที่ก็เป็นพื้นที่ที่เป็น traffic หรือมีชุมชน หรือมีการสัญจรไปมามาก อย่างเช่นครั้งแรกที่จัดที่เชียงคานจังหวัดเลย เป็นถนนคนเดินจังหวัดเชียงคาน ซึ่งแน่นอนครับทุกคนจะรู้จักดีนะครับ ดังนั้นการที่ผู้ประกอบการได้ไปโอกาสไปออกงาน ออกร้านอย่างเงี้ยขายได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เป้าหมายที่เราวางไว้เนี่ยฮะผมเชื่อว่าเกินเป้าหมายแน่นอนครับ เพราะว่าทุกที่ที่เราไปนะแล้วก็มีการร่วมมือกับจังหวัด โดยทุกที่ที่สมาคมสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไปแล้วก็สสวไปเลยร่วม สิบ ครั้งเนี่ยนะครับ เราก็ได้เรียนให้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัด สิบ จังหวัดรับทราบ แล้วก็ได้รับการตอบรับอย่างดีนะครับ เพราะว่าแน่นอนครับในเรื่องจังหวัดที่เราก็ให้เป็นหัวเรือใหญ่ด้วยนะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการในพื้นที่ก็จะได้รับทราบ แล้วก็ส่วนราชการต่างๆ จะได้กระจายประชาสัมพันธ์ออกไปทั้งจังหวัดด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นการตอบรับอย่างดีครับ อย่างจังหวัดแรกเนี่ยท่านผู้ว่าก็ถ้าไม่ติดอะไรท่านจะมาเอง แล้วส่วนราชการในพื้นที่ของจังหวัดเลยเนี่ยก็จะมาหมดครับ
ครับจริงๆต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า ในในเฟสแรกของการเริ่มต้นครับเราคาดหวังว่าจะได้ของดีหรือผู้ประกอบการที่เป็นเกรดดีๆที่เป็นที่น่าสนใจเนี่ยขึ้นมาอยู่ในตลาดนะครับให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอยอันนี้ในเชิงของจำนวนและปริมาณนะครับนั้นมูลค่าการค้าขายเนี่ยเราตั้งเป้าไว้เบื้องต้นเนี่ยไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านบาทนะครับในการดำเนินการที่จะเกิดรายได้ให้กับผู้ประกอบการที่เป็นทั้งรายย่อยแล้วก็รายที่อาจจะโตกว่าไมโครสักเล็กน้อยนะครับ ส่วนคาดหวัง step ต่อมาคือว่าเมื่อสินค้าดีๆนั้นถูกนำเสนอซึ่งอาจจะเป็นของดีของจังหวัดของดีของภูมิภาคนั้นๆนะครับก็จะถูกพัฒนาเป็นสินค้าซึ่งจะสามารถเข้าสู่ตลาดออนไลน์คราวนี้การค้าขายก็จะกว้างขวางคือมันจะไปไกลกว่าการที่จะอยู่ในหน้าจังหวัดนั้นๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น phasing จริงๆต่อเนื่องกันนะครับไม่ต้องเรียกว่าเฟสสองครับมันจะต่อกันติดๆกันไปเลยพอเสร็จงานจังหวัดสินค้าก็จะถูกนำขึ้นไปขายบางคนที่ไปเดินเล่นสมมตินะฮะไปที่เชียงคานวันนี้เจอของซื้อกลับมาอีกวันหนึ่งไปเดินที่ระยองก็เจอก็ซื้อกลับมาเนี่ยบางท่านอยากจะซื้อซ้ำต่างๆวันนี้ทุกอย่างจะเข้าไปอยู่ที่ออนไลน์เพราะฉะนั้นตลาดเดี๋ยวจะต่อเนื่องเพราะในช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับเราเคยดำเนินการโครงการลักษณะแบบนี้เนี่ยเราพบว่าผู้ประกอบการจำนวนหนึ่งจากเดิมที่จะสามารถค้าขายได้เฉพาะในพื้นที่ก็จะสามารถค้าขายและส่งของไปได้ไกลกว่าที่พื้นที่ขายอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นความคาดหวังที่เราคาดการณ์ว่าอย่างน้อยเนี่ยผู้ประกอบการผมคิดว่าน่าจะไม่ต่ำกว่าพันรายน่าจะมีสินค้าและบริการเข้าสู่การค้าขายผ่านทางออนไลน์แล้วก็เป็นสินค้าที่เป็นของดีประจำจังหวัดของดีประจำท้องถิ่นและวันหนึ่งก็จะเป็นของดีที่ประจำของประเทศไทยและขยายตลาดสู่ต่างประเทศได้อันนี้เป็นเป้าประสงค์นะครับในการดำเนินการซึ่งโครงการนอกจากการทำตลาดครั้งนี้แล้วเรายังทำต่อเนื่องเรื่องคอนเทนต์การทำดีไซน์การถ่ายรูปอะไรต่างๆเพื่อจะช่วยยกระดับ เอส เอ็ม อี ด้วยครับก็จะเป็นมาตรการที่ต่อเนื่องกันไปในในแพ็กเกจเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากจะประชาสัมพันธ์ถึงทั้งสองส่วนด้วยกันก็คือในส่วนของผู้ประกอบการเองนะครับถ้าท่านเห็นข่าวในวันนี้จริงท่านเฝ้ารอดูได้เลยครับจังหวัดของท่านอยู่ที่ไหนประสานติดต่อผ่านทางสภาสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี นะครับหรือสสวในจังหวัดก็เพื่อเข้าร่วมงานในเวลาดังกล่าวหรือท่านอยู่ในจังหวัดข้างเคียงก็สามารถร่วมได้ทั้งหมดนะครับอันนี้สำหรับตัวผู้ประกอบการนะครับที่มีความสนใจสำหรับท่าน ต้องเรียกว่าประชาชนทั่วไปนะครับหรือคนในจังหวัดนะครับท่านรู้ว่างานมีอยู่ที่นี่แล้วจริงๆต้องอยากเชิญชวนท่านมาร่วมกันอุดหนุนแนะนำ เอส เอ็ม อี ไทยนะครับเพราะฉะนั้น ทั้ง ประชาชนที่อยู่ในจังหวัดรวมถึงนักท่องเที่ยวที่จะไปณช่วงเวลานั้นวันนี้ถ้าท่านวางแผนจะไประยองวางแผนจะไปจังหวัดเลยและจังหวัดอื่นๆท่านดูตารางเห็นไว้ท่านแวะไปเดินได้ครับ บรรยากาศ สนุกสนานแน่นอนครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับครับขอบคุณครับ